สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมชนวัดเสด็จ วันนี้ดิฉันจะนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับโรงเรียนชุมชนวัดเสด็จให้มากยิ่งขึ้น ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ โรงเรียนชุมชนวัดเสด็จ ตั้งอยู่หมู่ ห้า ตำบลสวนพริกไทย อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขตหนึ่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ลักษณะของพื้นที่ บริเวณที่ตั้งโรงเรียนเป็นที่ดินของวัดเสด็จ เนื้อที่ของโรงเรียนจำนวน สิบเอ็ด ไร่ สอง งาน เจ็ด ตารางวา เริ่มทำการสอนเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลวัดเสด็จ โดยใช้ศาลาการเปรียญวัดเสด็จทำการสอน และขยายการสอนจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันโรงเรียนได้เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถเต็มตามศักยภาพ และดำรงชีวิตอย่างมีความสุขตามวิถีชีวิตไทย เขตพื้นที่บริการจำนวนสองตำบล ได้แก่ ตำบลบ้านกระแชง และตำบลสวนพริกไทย ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบห้า คน ผู้บริหารจำนวน สาม คน ข้าราชการครูจำนวน สามสิบ คน ครูจ้างสอนโดยงบประมาณองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี จำนวน สาม คน ครูพี่เลี้ยงจำนวน ห้า คน เจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน หนึ่ง คน นักการภารโรง จำนวน หนึ่ง คน และแม่บ้าน จำนวน สอง คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น สี่สิบห้า คน ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันคือ นายอภิสิทธิ์ กรีทรัพย์ แบ่งการบริหารออกเป็นสี่ฝ่ายดังนี้ หนึ่ง บริหารงานวิชาการ สอง บริหารงานบุคลากร สาม บริหารงานงบประมาณ และ สี่ บริหารงานทั่วไป คำขวัญของโรงเรียน วินัยดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำหน้าวิชาการ ประสานชุมชน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สุขภาพดี มีคุณธรรม เป็นผู้นำทางวินัย ก้าวไกลเทคโนโลยี คุณภาพดีระดับสากล คติพจน์ประจำโรงเรียน รูปัง ชีระติ มัจจานัง นามะโคตัง นะชีระติ รูปและร่างกายย่อมสลาย ส่วนชื่อและโคตรยังอยู่ ปณิธานของโรงเรียน พัฒนาความรู้ เชิดชูคุณธรรม อักษรย่อประจำโรงเรียน ชจุดสจุด สีประจำโรงเรียนคือ สีแสดฟ้า และตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน ค่ะ ที่ทุกท่านได้รับชมไปแล้วนั้น ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านจะได้รู้จักโรงเรียนชุมชนวัดเสด็จของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ หากสนใจติดต่อข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชส ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สำหรับวันนี้ ดิฉันขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย